สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะเดินทางไปจังหวัดชลบุรีนะครับ เราจะไปดูอีกกิจกรรมหนึ่งของชาวแคมป์ ก็คือ เพื่อนๆสมาชิกสายสัมพันธ์หลายกลุ่มนะครับ รวมตัวกัน เพื่อจะไปทำความดี นั่นก็คือ ไปช่วยเหลือทางโรงเรียน บ้านหนองผักหนามนะครับ เราจะไปทาสี แล้วก็จะไปปรับปรุงสุขภัณฑ์นะครับ รวมทั้งเลี้ยงอาหารกลางวันให้กับน้องๆด้วย สวัสดีครับท่านผู้ชม ขณะนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองผักหนามนะครับ ซึ่งมาถึงตอนนี้ พี่ๆเขาก็ช่วยกันระดมทาสีนะครับ บริเวณหน้าเสาธงนะครับ และก็ตามจุดอื่นๆอีกหลายจุดนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมจิตอาสานะครับ ผมหนึ่งพ่อสองนะครับอนุนเจสอง ก็พาลูกมาลองประสบการณ์ใหม่เป็นจิตอาสา ทาสีให้กับโรงเรียนวัดหนองผักหนามนะครับ อันนี้ก็เป็นกิจกรรมของกลุ่ม Solid truck ก็เพิ่งมาร่วม เเป็นจิตอาสาครั้งแรกก็รู้สึกประทับใจนะฮะว่าได้เปิดประสบการณ์ใหม่ให้ลูก ครับ
หันหน้ามาทางซ้าย
ค่ะก็สวัสดีค่ะ วันนี้รู้สึก มีความยินดีมากนะคะ ที่ได้มาร่วมกิจกรรมกับกลุ่ม Solid truck และกลุ่มพันธมิตรนะคะที่ที่โรงเรียนอะไรนะคะหนองผักหนามใช่ไหมคะโรงเรียนวัดหนองผักหนาม เอ่อ อยู่ที่อำเภอหนองใหญ่นะคะชลบุรี ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมกิจกรรม กับเพื่อนๆ อืม ก็ถ้าเพื่อนคนไหนที่ว่างเว้นนะคะ ก็มาช่วยกัน มาร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ
ครับสวัสดีครับผมในนามกลุ่ม Solid truck และกลุ่มพันธมิตรนะครับ วันนี้เรามีกิจกรรมดีๆที่มาทำที่โรงเรียนแห่งนี้นะครับวันนี้เราได้มาร่วมกันทำกิจกรรมทาสีโรงเรียนทาสีอาคารและสนามเด็กเล่นนะครับ วันนี้ เราได้มีวัตถุประสงค์หลักก็คือได้ให้เด็ก มีภูมิทัศน์ที่สวยงามอยากจะมาศึกษาโรงเรียนณสถานที่แห่งนี้ และท้ายนี้ผมขอเชิญชวน เพื่อนๆกลุ่มพันธมิตรทุกท่านนะครับ ที่คราวหน้าเราจะนำมาจัดกิจกรรมร่วมและขอขอบคุณอย่างยิ่ง นะครับที่ร่วมกันส่งกำลังใจแรงใจและมาร่วมพัฒนาและ สำคัญที่สุด ทุกคนช่วยกันสนับสนุน เงินปัจจัยต่างๆในครั้งนี้ขอขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
โซลิทักมากกว่าคำว่าเพื่อน
เมียด่ายังไง
อ้าวมาแล้ว
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางภาวนาสังฆธรรมนะคะ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักหนามค่ะ โรงเรียนบ้านหนองผักหนามของเรานะคะ เป็นโรงเรียนที่เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดสิบ คนค่ะ มีครูผู้สอนทั้งหมด ห้าท่าน และมีพนักงานราชการรวมอัตราจ้างอีกสองท่านค่ะนะคะ ทางโรงเรียนเราได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชลบุรีเขตหนึ่งนะคะ แต่งบประมาณที่ได้รับมายังไม่เพียงพอในการจัดกิจกรรมของนักเรียนนะคะ ยังขาดแคลนในเรื่องของ เครื่องเครื่องมือในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกระดานไว้บอร์ดนะคะ สื่อเทคโนโลยีทีวีที่จะใช้ในเรื่องของการ ติดต่อสื่อสารโดยใช้การเรียนแบบสองทางนะคะ เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ใช้เทคโนโลยีได้มากขึ้น ซึ่งตอบสนองกับปัจจุบันนะคะ ที่นักเรียนจะต้องมีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีและทันต่อ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็ และก็ในเรื่องของของโครงการอาหารกลางวันค่ะนะคะ นักเรียนก็ได้รับ อาหารกลางวันตกเฉลี่ยคนละ ยี่สิบเอ็ด บาทต่อมื้อนะคะ ก็ยังขาดแคลนในเรื่องของข้าวกับเครื่องปรุงนะคะ ถ้า ทางผู้ใหญ่ใจดีประสงค์ที่จะช่วยสนับสนุนนะคะ หรือต้องการที่จะมาเลี้ยงอาหารเด็กๆ มอบทุนการศึกษาให้กับนักเรียน หรือจะสนับสนุนอุปกรณ์ช่วยเหลือคุณครูนะคะ ในเรื่องของเครื่องปรินเตอร์ หรือกระดาษ หรืออุปกรณ์การเรียนอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อมาที่โรงเรียนหนองผักหนามได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ทาง โรงเรียนนะคะ หนองผักหนามและดิฉันเองนะคะ ในในนามตัวแทนของโรงเรียนและคณะครูผู้ปกครองก็ขอขอบคุณนะคะ กลุ่ม Solid truck และคณะนะคะที่ได้ มาดำเนินการช่วยปรับปรุงภูมิทัศน์ในเรื่องของการทาสีบริเวณรอบเสาธงนะคะทำให้โรงเรียนเรามีความ สวยงามมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณกลุ่ม Solid truck และคณะเป็นอย่างยิ่งค่ะนะคะก็แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าถ้าทางคณะนะคะมีเวลาว่างหรือมีโอกาสนะคะ ก็ขอเรียนเชิญกลับมานะคะ พัฒนาโรงเรียนบ้านหนองผักหนามได้อีกค่ะ ทางโรงเรียนยินดีต้อนรับเสมอค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้ครับเด็กๆชื่นใจมากที่จะมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับ เอาขนมมาแจก แล้วก็ทาสีให้ รวมถึงได้ปรับปรุงสุขภัณฑ์ให้ ทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและมีความสุขมากครับ อ่าพี่ไป
ผู้อำนวยการโรงเรียนชื่อ นางภาวนาสังฆธรรมถูกไหมครับ ถูกไม่ถูก
น้องน้องน้องเขานะ
มอบรางวัลหน่อยครับ
น้องคนเล็กของคนนี้ ไม่ใช่ใช่ปะใช่ปะลูก เออใช่ใช่ น้องคนเล็ก
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ให้เด็กๆได้มาแสดงความสามารถนะครับ ก็จะเริ่มตั้งแต่เด็กอนุบาลก่อน ในช่วงก่อนแรกๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็น เด็กประถมนะครับ การแสดงนี่ก็จะมีกิจกรรมทั้งร้องเล่น เต้นตามจังหวะเพลงมานะครับ ทำให้สมาชิกที่เดินทางไป ถึงกับอดใจไม่ได้ต้องให้รางวัลกัน หลายคนเลยทีเดียวครับ เต้นกัน สุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยครับ หลังจากที่มีการแสดงแล้ว ก็จะเป็นการแจกของรางวัลแล้วก็ไปทานอาหาร ร่วมกันครับ
ไม่ใช่นะ
โอ๊ตโอ๊ตไม่ได้ซ้ำ
หยิบเลยหงายเลยลูกใช่ไหมโอเค
ก็บอกจ้องไว้แล้ว
อยู่ในแถว
จะบอกว่าท่าท่านี้สำหรับเอาไว้เวลาเข้าแถวเคารพธงชาตินะครับ ต้อง ทิศเท้ากลับมาอยู่ใน
อ๋ออยากได้อันนี้หยิบเลยอีกอีกห่อนึงอีกห่อนึงอีกห่อนึงเอาห่อนึงไป อย่าแทรกกันอย่าแทรกกันแล้วอย่าผลักเพื่อน อย่าผลักเพื่อนยืนเฉยๆไม่หมดมันไม่หมดไม่ต้องกลัวหมด
หมุนเวียนกันไป
วีโอเหลือเยอะ อ้าวหยิบเลย เอาไหน อ้าว
พี่หมุนเวียนไปแจกดิ หมุนเวียนไปแจก
เอาวีระวีระเอาไหน ไป อีกอันนึงเดี๋ยวอีกห่อนึง อันไหนอันนี้อ่ะป้า อ้าว วิ่งเร็ว อ่ามีอะไรอีกอันนี้โอเคไป สงกรานต์หยิบเลย ชอบสีไหน เดี๋ยวสองห่ออีกห่อหนึ่งอีกห่อหนึ่ง อ้าว หยิบเลยตรงนี้ก็ได้ อ้าวไปไปหยิบเลยเอาสองห่อหยิบเอาสองห่อหยิบเลย อ่าไปเดินเดินออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้นออกฝั่งนู้น
ไม่ชนกล้องอย่าชนกล้อง
ไปออกฝั่งนู้น แต้ม นู่นน่ะออกฝั่งนู้น
อ่าถูกต้องถูกต้องนั่นแหละถูกต้อง
โอ้เปลี่ยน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 เออป่าป่าป่าโอเค
อืม นี่
ปสองยืนต่อแถวปสามครับต่อแถวน้องเลย
ระวังอย่าโดน ระวัง
ไปได้สองห่อนะครับไปได้คนละสองห่อ อ่าใครได้สองห่อแล้วก็ไปนั่งที่
ต้องอ่อนซ้ายนี่ออก
รับเลยอ่า นี่รับเลยครับปหนึ่งยืนปหนึ่งยืนขนมเอาไว้
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดิฉันนางภาวนาสังฆธรรมนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองผักหนามนะคะก็ ขอเป็นตัวแทนนะคะนักเรียนผู้ปกครองคณะครูนะคะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีวันนี้นะคะ Solid truck และคณะนะคะที่ได้นำสีนะคะมาทาให้กับเสาธงโรงเรียนเราเสาธงโรงเรียนเราก็สวยขึ้นนะคะแล้วก็นอกจากนั้นยังได้นำสุขภัณฑ์ห้องน้ำนะคะมามอบให้กับทางโรงเรียนเพื่อที่ทางโรงเรียนจะได้นำไปเปลี่ยนห้องน้ำนะคะของน้องๆอนุบาลนะคะให้มีสภาพที่ดีขึ้นและพร้อมสำหรับการใช้งานนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณอีกครั้งสำหรับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็สำหรับขอบคุณสำหรับอาหารกลางวันที่จะเลี้ยงเด็กๆในวันนี้นะคะ
เตรียมตบมือน้องเตรียมตบมือ
เดี๋ยวเราจะได้ขึ้นไปชมไปชิมความอร่อยกันด้านบนนะคะขอบคุณค่ะ
ตบมือ
กินก่อนเลยไหม ต้องตักยังไงอ่ะ อ๋อเด็กตักข้าวเองด้วยใช่ไหม
อ๋อ มีแต่ของใหม่นี่มีแต่ตาตาปีกับปุ้ย
กินผักไหมลูก กินผักไหม ไม่เอา
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดาพร ชื่อเล่นชื่อกะดา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ เลขที่สอง โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ครูประจำชั้น นายอดิศกรยมภูหลง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางภาวนาสังฆธรรม วันนี้ผมดีใจมากที่พี่ๆมาทาสีโรงเรียนให้ และมาทำห้องน้ำให้ผม ผม แล้วทำกับข้าวให้ ทาน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงโสภาเฮียน เป็นนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ที่มาช่วยทาสีหน้าอาคาร ให้ดูสวยงาม และมาแจกของให้กับเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านหนองผักหนาม และมาทำห้องน้ำให้ดูสวยงาม และอาหารกลางวัน ขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอริยาพร เป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เลขที่ ห้า โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ครูประจำชั้นในอดีตสกรชมพูหลง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางภาวนาสังฆธรรม หนูดีใจอย่างยิ่งค่ะ ที่พวกพี่ๆ มาเลี้ยงอาหารและขนมค่ะ หนูขอ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงริมโสภา อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม โรงเรียนบ้านหนองผักหนาม ครูประจำชั้น กัญญาลักษณ์สายแปง หนูหนูดีใจมากๆค่ะ ที่พี่ๆและลุงๆคะมาจัดกิจกรรมให้พวกหนู และมาเลี้ยงข้าวพวกหนู หนูขอขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มีโอกาสได้มาร่วม บริจาคของให้กับโรงเรียนบ้านหนองผักหนามนะครับ เป็นกิจกรรมที่ดีมากครับ ขอบคุณคุณสุรพลนะครับ ที่จัดงานดีๆแบบนี้ ถ้ามีโอกาสหน้า มีโอกาสเชิญเชิญเรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนครับ เข้ามาร่วมงานกิจกรรมแบบนี้ครับ ร่วมสนับสนุนให้อ่า ให้สิ่งของกับเด็กสนุกสนานดีครับผมได้บุญเยอะมากครับ
ค่ะวันนี้ก็ยินดีมากๆเลยค่ะที่ได้มาแจกของได้มาร่วมกิจกรรมนะคะกิจกรรมดีๆกิจกรรมน่ารักแบบนี้ค่ะขอเชิญพี่ๆทุกคนนะคะเข้ามาร่วมกิจกรรมในการแจกของค่ะ
ครับ ความประทับใจครับของวันนี้นะครับ ก็พอดีเราก็ได้มีส่วนร่วมกับทางทีมกลุ่ม Solid truck นะครับ ที่จัดกิจกรรมดีๆ มาให้เด็กๆของโรงเรียน ก็ดีใจครับที่ได้มาร่วมงานที่มาช่วยเด็กในวันนี้ครับ
เรากลุ่มเมียด่ายังมาอยู่ก็ พวกเรากลุ่มเมียด่าก็ยังมาอยู่ก็มาร่วมด้วยค่ะ
ต้องขอขอบคุณกลุ่ม Solid ครับด้วยนะครับที่ที่เรียกเรามาด้วย เราได้มีกิจกรรมดีๆร่วมกันครับ
ค่ะ ขอขอบคุณทางโรงเรียนและก็โซนิกทัศน์ด้วยนะคะ แล้วก็เมียด่ายังมาอยู่ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับในนามของกลุ่มพันธมิตรที่ได้ร่วมกิจกรรมครั้งนี้นะครับ กิจกรรมครั้งนี้เราได้ทำกันโดยการทาสีเลี้ยงอาหารเด็กๆและมอบสุขภัณฑ์ สิ่งจำเป็นให้กับเด็กน้องที่ซึ่งห่างไกลความเจริญนิดหนึ่งนะครับครั้งนี้เราขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีหลายๆท่านที่ร่วมกิจกรรมกับเราครั้งนี้ครั้งหน้าถ้ามีโอกาสนะครับขอเชิญชวนเชิญชวนร่วมกิจกรรมด้วยกันนะครับขอบคุณครับ